เชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่จัดงาน "ปลายฝนต้นหนาว" ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด สายหมอกและแสงดาว Mist and Starlight จังหวัดเชียงใหม่กำหนดจัดงาน ปลายฝนต้นหนาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ สามถึงสิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีแนวคิดคือ สายหมอกและแสงดาว Mist and Starlight เพื่อจัดแสดงเทศกาลศิลปะ แสงและวัฒนธรรมล้านนา ภายในงานจะมีการจำลองบรรยากาศสายหมอกและจุดถ่ายรูปสุดโรแมนติก การแสดงศิลปะและวัฒนธรรมล้านนา การแสดงมวยไทย การออกร้านสินค้าและอาหารชุมชน กิจกรรมลอยกระทงยี่เป็งรักโลก และบริการส่องดูดาวพร้อมชมท้องฟ้าจำลอง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงการผลัดเปลี่ยนฤดูฝนไปสู่ฤดูหนาว หรือช่วงปลายฝนต้นหนาวและกรีนซีซั่น ถือเป็นช่วงเริ่มต้นไฮซีซั่นในการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้ในช่วงเวลาดังกล่าว มีความเหมาะสมในการจัดงานเนื่องจากเป็นช่วงที่ฤดูฝนเปลี่ยนถ่ายเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับหมอกตามยอดดอย อากาศที่เย็นสบาย มองเห็นดวงดาวและแสงไฟอันสวยงามเป็นอย่างยิ่ง
ครับ สวัสดีผู้ร่วมงานทุกท่านนะครับผมนายชัยณรงค์ นันทสายนะครับปลัดจังหวัดเชียงใหม่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาร่วมในงานแถลงข่าวการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับซึ่งเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับทางภาคเอกชนและประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ได้จัดงานปลายฝนต้นหนาวขึ้นนะครับระหว่างวันที่สามถึงสิบสองพฤศจิกายนนะครับซึ่งอยากนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าทำไมมีการจัดงานปลายฝนต้นหนาวนะครับความเป็นไปเป็นมาก็เนื่องจากว่านะครับท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรท่านได้มีดำรินะครับว่า จังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับเป็นจังหวัดที่ ต้อง ทำกิจกรรมเพื่อที่จะให้นะครับ พี่น้องประชาชน ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ในประเทศไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับได้มา เยี่ยมชมนะครับจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับก็จะมีกิจกรรม ที่ อยากจะให้นักท่องเที่ยวนะครับได้ชมศิลปวัฒนธรรมนะครับได้เยี่ยมชมเรื่องของการ ท่องเที่ยวนะครับในเรื่องของธรรมชาตินะครับแล้วก็ ในเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องนะ
ครับสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเรียน นายชนรงค์นันตาสายนะครับปลัดจังหวัดเชียงใหม่นะครับนายทิติพันธ์ บุญเรืองผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ครับนายวัชราวุฒิ บัววงศ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นะครับ นางสาวจุลดาขาวสะอาดนะครับรองผู้อำนวยการรักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินฤทธิ์นะครับ นางสาวกุลาสิกา กองพรมนะครับผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ อาจารย์เกียรติศักดิ์ปัญโยแสงนะครับผู้ประเมินมาตรฐานค่ายมวยไทยอาชีพการกีฬาแห่งประเทศไทยและอุปนายกสมาคมกีฬามวยไทยและมวยโบราณ และครูมวยอาวุโสของการกีฬาแห่งประเทศไทย ครับอาจารย์เข้มมฤคพิทักษ์นะครับผู้ก่อตั้ง บ้านร้อยทวารวานบ้านเทวาลัยนะครับและแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ กับผมนะครับนายสุธิรัตน์สมิทนาวินนะครับกรรมการบริหารงานบริษัทเอ็นเลสลี่ทัวร์จำกัดนะครับ ผู้ได้รับสิทธิการจัดงานปลายฝนต้นหนาวครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ นะซึ่งปีนี้นะครับเราได้จัด งานภายใต้แนวคิดสายหมอกและแสงดาว นะฮะโดยได้รับความร่วมมือระหว่างเป็นการร่วมมือระหว่างจังหวัดเชียงใหม่และเอกชนนะครับ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะฮะโดยการนำเสนอเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมศิลปวัฒนธรรมประเพณีและหัตถกรรม
ภาคเอกชนภาครัฐทุกท่านนะครับผมนายพุทธิพัฒน์บุญเรืองนะครับเป็นสบจเขตหนึ่งอำเภอเมืองนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์ดิศรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ท่านติดภารกิจอีกที่หนึ่งก็วันนี้นะครับเราก็ ดีใจนะครับที่ได้มางานแถลงข่าวนะครับโดยพื้นที่อบจนะครับก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางการการกระตุ้นท่องเที่ยวนะครับในพื้นที่ในที่จะเปิดนี้เนาะก็วันนี้ก็ได้เห็นทั้ง ทั้งเอกชนทั้งภาครัฐนะครับได้มีมาส่วนมีส่วนร่วมกันนะครับในการกิจกรรม จัดกิจกรรมนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้คนทางคนเชียงใหม่นะครับทั้งคน นอกพื้นที่นะครับโดยเชียงใหม่เรานะครับเราก็ มีรายได้
เรียนท่านประธานนะครับ และก็แขกผู้มีเกียรติรวมทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากทางจังหวัดนะครับที่เชิญมาร่วมจัดงานนะครับในปีนี้ต้องบอกว่าปีนี้นะครับสถาบันเราเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะจัดกิจกรรมนะครับภายใต้กิจกรรมที่เราเรียกว่าปลายฝนต้นหนาวปลายฝนต้นหนาวมันมีความพิเศษก็คือว่ามันคือช่วงทางดาราศาสตร์ที่เหมาะแก่การสังเกตการนั่นหมายถึงว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลชมดาวรับลมหนาวกับชาวเชียงใหม่นะครับก็จะเปิดเทศกาลเปิดซีซั่นเลยนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนร่วมกับทางจังหวัดนะครับเราจะเนรมิตนะครับพื้นที่นะครับที่เป็นสวนที่เป็นปอดของคนเชียงใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็วันนั้นทางนาริตเองเนี่ยครับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเราได้เข้าพบกับท่านผู้ว่ามาก็ได้หารือแล้วก็ได้พยายามให้ concept idea ต่างๆและอันนึงนะครับสอดคล้องกันเลยนะครับก็คือเราพยายามจะสร้างรอยยิ้มนะครับให้กับชาวเชียงใหม่จากกิจกรรมดูดาวเนี่ยครั้งนี้เราจะยกนะครับกองทัพกล้องโทรทัศน์และคาราวานกล้องโทรทัศน์มากกว่านะครับเกือบหนึ่งร้อยตัวไปตั้งกล้องที่บริเวณของลานดูดาวซึ่งจะเป็น park แห่งใหม่ของเชียงใหม่ก็คือลานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวทุกท่านลองดูฮะผมขอเอียงพื้นที่มานิดนึงเน็กไปต่อครับอันนี้จะมีกิจกรรมนะครับที่เราจะจัดเป็น คาราวานก็คือกล้องโทรทัศน์ต่างๆนะครับลองเน็กไปต่อครับเจ้าอี้ลองเน็กไป นะฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรลองเน็กไปดูฮะเน็กไปต่อเลยอันนี้จะเป็นกล้องตัวอย่างนะครับคร่าวๆนะครับที่เรายกมากล้องที่เราเอามาตั้งตรงนี้นะครับบอลลูนดาวเคราะห์ที่ทุกท่านได้ดูตรงนั้นอันนี้เป็นแค่ สิ่งเล็กๆเอามามาเรียกน้ำจิ้มก่อนนะครับทีนี้ทุกท่านลองไปดูต่อนะครับ อ่าไม่เป็นไรจอไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะเนี่ยฮะอันนี้บรรยากาศอันนี้เราเคยไปจัดที่ กรุงเทพมหานครมาแล้วตอนนั้นนะฮะเราไปจัดคืนเดียวมีคนมาประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนแต่ สามหมื่นห้าพัน คนที่กรุงเทพเดินทางลำบากนะฮะที่จอดรถก็ลำบากไม่มีอาหารเครื่องดื่มด้วย แต่ที่นี่เชียงใหม่ฮะท่านนายกเองท่านผู้ว่าเอง บริเวณตรงนั้นมีอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายนั้นหมายถึงว่ากิจกรรมที่ทุกท่านจะไปในค่ำคืนนั้นท่านจะเจอกับกองทัพคาราวานกล้องโทรทัศน์การดูดาวนะครับด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะขนไปและเครือข่ายที่เป็นนักดาราศาสตร์และก็โรงเรียนที่ได้รับสนับสนุนกล้องโทรทัศน์จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติไปตอนนี้เราสนับสนุนไปแล้วเจ็ดร้อยสิบกล้องทั่วประเทศในครั้งนี้นะครับในวันที่สามพฤศจิกาวันเปิดงาน ทุกท่านจะได้เจอเราจะขนเอาบอลลูนดาวเคราะห์เราจะเอาดาวเคราะห์ทั้งระบบสุริยะเนี่ยมันลงที่สวนตรงนั้นเราจะไปถ่ายภาพดาวเคราะห์กันนะครับกับบอลลูนดาวเคราะห์เต็มสวนเลยจะมีอะไรบ้างครับเน็กไปต่อฮะ ก็จะมีบรรยากาศที่เราถ่ายทั้งช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็ในเวลากลางคืนนะครับมีอะไรบ้างอันนี้คือตัวอย่างภาพนะฮะ คนที่มาเนี่ยนะครับเราจะมีกล้องรองรับผู้ที่มาใช้บริการคืนนั้นมีอะไรเยอะแยะเดี๋ยวเราให้ดูอ่าเน็กไปต่อเลยครับเน็กไปต่อเลยนะครับใครมีสมาร์ทโฟนเอาสมาร์ทโฟนไปถ่ายเราจะให้ทุกท่านได้ลองถ่ายภาพนะครับวัตถุท้องฟ้าในค่ำคืนนั้นในวันที่สามนะครับจะเป็นค่ำคืนที่มีดวงจันทร์สวยเลยประมาณสิบค่ำและต่อจากนั้นวันที่ห้าจะเป็นวัน super full moon ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง วันลอยกระทงวันนั้นจะเป็นวัน super full moon เราจะไปดูดวงจันทร์กันเราจะไปถ่ายภาพดวงจันทร์กันนะครับด้วยสมาร์ทโฟนของทุกท่านผ่านอุปกรณ์ก็คือกล้องโทรทัศน์นี่ฮะนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมต่างๆให้กับเด็กๆครอบครัวไม่ว่าจะเป็นสเตลเราอาจจะมีการประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อจะเช็คว่าจะมีคนมามากน้อยแค่ไหนคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับไปที่หน้างานรับ สิ่งแบบนี้กลับไปเขาเรียกว่า light stick นะครับเป็นแท่งเรืองแสงเอาไปใช้เอาไปเล่นกันตอนดูดาวนะครับก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆมากมายแต่ว่าเราจะแจกกล้องโทรทัศน์หรือไม่นะเดี๋ยวอุ๊บไปก่อนยังตอบไม่ได้ตอนนี้ต้องหาสปอนเซอร์ก่อนเราต้องหาผู้ใหญ่ใจดีนะฮะถ้าผู้ใหญ่ใจดีให้สปอนเซอร์เราเราจะแจกกล้องนะครับอ่าและทีนี้ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความร่วมมือกับเครือข่ายของเราพี่แบงค์เน็กต่อนะครับอ่านะครับจะมีเครือข่ายเราอาจจะมี เชิญชวนนะครับพ่อค้าประชาชนมาร่วมกันจัดเกี่ยวกับการขายสินค้าอาหารในธีมของ night market ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่ากาดสู่มืดนะครับบรรยากาศจะออกเป็นแดง
ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ สื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ ผมได้รับการประสานงานจากผู้จัดงาน ว่า งานนี้ต้องการให้เป็นงานที่ มีโชคลาภ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มี ศรัทธาสายมูเตลูที่จะมาร่วมงานกัน ได้เข้าไปสักการะขอพร ผม ปิติยินดีที่จะร่วมมือแล้วก็เข้ามาร่วมกัน ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเชียงใหม่ ได้รับการยอมรับว่า เป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกอันดับสอง ดีที่สุดอันดับหนึ่งของเอเชีย ถามว่าเป็นเพราะอะไร
นะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญค่ะสำหรับทุกท่านร่วมงานกันนะคะ ภายใต้แนวคิดก็คือสายหมอกและ
ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ กนิกาวิจิตรสกลการ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน